ว่าหายางแต่ก่อนนะ
อันสิเอาน้ำมาผากได้เด็กกินเป็นอยู่บ่น้ำนี่นะ
เป็น
อ๋อ
ได้มีได้กว่า
<laughs> มันน้อยโพดเนาะนี่เนาะอ่ะสวัสดีเอามาผากน้องมะนาวเนาะ
ใจได้เด้อ
โดย
ได้มีหลาย
ขึ้น
น้ำยังเพิ่นเอาขาย
น้ำยังนะ
น้ำส้ม
แล้ว
เออแล้วยังอีกบ่นี่
น้ำส้มกับขนม
มันยังอีกบัดนี้
ขนม
เออชิมอยู่แซ่บอยู่ว่าบ่เคยกินเลย
แซ่บบ่หวานบ่
ว่าแต่เคยกินจะว่าเพิ่นอันเอายานอนรับที่หันบ่จัก
เคยกินอยู่แต่ใช้ร้าน
ฮะ
อ๋อ
ได้ร้าน
มีไฮลาน
แพงหลานขึ้นวะ
โอ้ ดีนะสะดีดีดี
ขึ้นกาแพงหลานกลัวตัวเองเนาะ
เลย
เมื่อให้หลานบ่กินเองขึ้นวะ โดยสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นทั้งพี่น้องทางไทยทางลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel อีกแล้วมื้อนี้เนาะมื้อนี้สาวาสนาก็มาเห็นน้องมะนาวเนาะมาเด่นอยู่เฮือนพี่น้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวาสนาก็ยังบ่เคยมาถ่ายทำจ้าเทื่อเนาะก็เห็นแต่ว่าช่องเอ้ยใหญ่ๆขึ้นมาถ่ายเนาะ ก็เลยสาวาสเห็นขึ้นมาสาวาสก็เลยสิมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งเนาะว่าเพิ่นก็ฮู้จักสาวาสบ่เพิ่นจื้อสาวาสอยู่บ่เนาะคือจังใดเนาะนี่เนาะสามน้องมะนาวนี่เนาะแต่เนาะสาวาสนาก็เคยฮู้จักก็เคยเห็นเพิ่นอยู่ได้เพราะว่าเวลาเพิ่นเดินผ่านทางหน้าบ้านสาวาสเนาะเพิ่นสิขอให้สาวาสน่ะไปส่งหมองนั่นหมองนี่เนาะตอนน่ะเนาะตอนนั้นเพิ่นสิไปเป่าหันเป่านี่นะพ่อแม่พี่น้องก็สาวาสนาบางทีก็บ่ได้ไปส่งเพิ่นเพราะว่าบ่ว่างบางทีก็เนาะเพิ่นก็ฮู้จักสาวาสดีอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเคยเห็นหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเลย ก็โอเคเนาะไปติดตามรับชมเมืองกับสาวาสเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสนาในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวาสนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ก็ขอบคุณขอบคุณที่บอกข้ามโฆษณาส่องสาวาสนา Channel พร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเค ไปทักทายสบายดีเนาะสบายดี
โดยเจ้าสบายดี
นี่ โดยสาลายเนาะ
โดย
อันเห็นน้องมะนาวไหมน้องมะนาวมายังนี่นะ
มาดิน
มาดินบ่
ระเบา
อ๋อ
เพิ่นมาดินเพิ่นว่า
อ๋อนี่งามแท้
ฮะ
โดยสบายดีเด้อ
โดยเจ้าสบายด
อะไรดี
ี
ขึ้นกับส้มเนาะองพลอย
ลูกจะบอก
บ่แม่นดานเนาะ
หลานแล้วห่วยลู
จื้อเด้อบ่วันนี้ว่าไผบัดนี้
กลาซ้ำนี่ห่วย แล้วก็สิบ่กลัวหนีบ่เฮ้ย
<laughs> จื้อเด้อบ่ว่าเป็นไผบัดนี้
จื้อแล้วบ่
ไปจื้อได้แม่จะอยู่ทางนั้นเด้
เฮือน
ชายังอันนี้นะ
เขาไปจักชื่อ
บ่จักชื่อแต่ฮู้เฮือน
บ่จักชื่อคู่เพื่อนสร้างเป็นเนาะ
แต่ ฮู้เฮือน <laughs> ขึ้นฮู้เฮือนขึ้นเคยเห็นขึ้นว่าเนาะเขาบ่จักชื่อขึ้นว่า
เคยเห็นแล้วบ่
แต่งหน้าขึ้นนี่นะเนี่ย
บอกว่าจังพ่อจะงามแท้สักคนน่ะลืมเบิ่งได้นี่เนาะ
แต่พ่อจังข่าวเบิ่นอยู่เนาะ
แม่ทานครีมเพิ่นมาเจ้ากินนี่นะ
พระเจ้านะ
ข่าวแท้เนี่ย
แก้วเบียดนะ
เอามันยังคือคนละแบบซะบัดนี้ บ่ <laughs> มันบ่เป็นเครื่องค้อนเครื่องพิมพ์ว่าบัดนี้คนละแบบบัดนี้
ทากินนี่กับข้าวอีกเด้
เครื่องท่าบัดข่าวข่าวท่านเห็นท่านผลเลยเนาะเนาะ
โอ
ได้ผลเลย
้อันนี้ครีมทาผิวราคาเลยเนาะ
คุณจะผิวมาขายกินเนี่ย
โอ้เอาน้ำเพิ่นอยู่บ่
โม600
600เนาะ
600บ่
ก็ได้น้องมะนาวลองเบิ่งก็ได้ข่าวข้างหนึ่งเนาะบัดนี้เนาะ
ข้างนี้ขาวข้างนี้ดำเลยคือหมายเพิ่นลองหมดสองเบื้องลองจังขาวพร้อม
<laughs>
เนี่ยแท็กซี่ฮาลุยไม่ใช่ขายนี่เห็นนี่แล้ว
กันเลย เอ้ย
ไม่ชัว
คือบุญ
ยามัน
ลุยใช้ช่องทางเต็มเลยเนาะคุ้มเลยนะ
อืม
ไม่ได้ชื่อข่าวอ่ะ
เลย
เก่าคือบ่ได้เห็นจักเทื่อเหี่ยมาหาไทย
เดียว ก็บ่เคยเห็นเนาะกะยาก็นั้น
บ่เคยมาถ่ายจักเทื่อเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเลย
ก็บ่ฮู้ว่าน้องบางนาวนั่นเนาะก็เลยอยากเห็นน้องบางนาวตัวจริงว่ะนะ
แม่นเห็นอยู่แต่ว่าบ่เคยมาถ่ายจักเทื่อนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยเนาะ
โดย
เคยว่าคือบ่เคยเห็นเนาะ
จักสำไรเจ้ายังบ่จักชื่อเรา
ขึ้นก็ยังบ่เคย
เป็นนี่ชื่อหยังค่ะ
ซื้อพลอย
เราชื่อน้องพลอยอัน
อืมพลอย
ชื่อฟอย
นี้นะ
น้องพลอย
อืม
งามอยู่บ่
งามแล้ว
ไม่ซ้ำกันแล้วกับตัวค่ะ
ขึ้นงามขึ้นมัก
พอเรางามกว่าแล้วเราหนุ่มกว่าเนาะเราอายุอ่อนกว่า
จักอยู่สะเนาะวันหน่อยบ่รู้
<laughs> ขึ้นก็จักอีกเนาะขึ้นก็จักว่าน้อยว่านุ่มอีกเนาะ ขึ้นก็จักว่าอายุน้อยอายุนุ่มขึ้นมักน้อง
กำลังว่าสิเมื่อ
ก็แล้วว่าสิเมื่อ
มาลัดน่ะ
ให้สาวไล่มาลัดบ่
โอ้ แล้วเพิ่นว่า4 โมงมาเอาเฮาเด้อเพิ่นว่า ก็เลยมาตามคำสัญญากับเพิ่น
ขึ้นมาโดนนะบ่ขึ้นมานะ
มาเช้าหุ่น
มาแต่เช้าพูกินข้าวกินน้ำอยู่นี่บ่
แม่น กินอยู่นี่
กินยังอยู่นี่นะ
กินตำหุ่งเวน
เลย
กินตับมาห้องขึ้นกับสิเมื่อขึ้นบ่
เพิ่นว่าเพิ่นเลย
อืม
ห่อนซ้ำขึ้นโฆษณาขายครีมน่ะครีมหน้าขาวครีมขาวครีมหน้าขาวหรือครีมผิวขาว
นี่เออที่บริเวณท่าหนาและท่าแขนท่า
ทาเขนเนาะเห็นนะ
เออท่าผิว
ผิวขาวเนาะ
อืม
ผิวขาว
แต่สีขาวของเพิ่นเว้าอยู่
เอา
เขาท่าใช้กินนี่แหละ
เอาบอกออกยังงามได้น่ะ เห็นบ่
นี่ขาวเป็นความขึ้นอยู่ได้นะ
ให้เข้าไปยืมกับน้องอยู่ค่ะ
หนาเราเกี่ยงแค่วิ่งชิวเนี่ย
ไปเบิ่งอยู่ค่ะ
ขึ้นกับสอนน้องพลอยเนาะ
น้องพลอยอ่านว่า เอ๊ะมายืนข้างนี้ตัวมายืนข้างมายืนกับน้องพลอยนี่
ขึ้นสอนน้องพลอยว่าหน้าเกี้ยงว่ามีฮอตชิวขึ้นว่า ขึ้นกับมักสวยมางามได้นี่น้องมะนาวอีเนาะ
เจ้าก็อยากได้เกี้ยงแบบนี้อยู่บ่
อยู่เนาะมันทำอะไรนะเดี๋ยวจ้ะ
เอ้
แต่
หนาแก่แล้ว
ยอันนี้ บ่แก่แล้วบ่นี่นะ
แต่
อืม
จักปีแล้วบ่แก่
สาวสาม
ถ้าสาม
ยังบ่แก่ได้สาวสามยังงามอยู่
คือว่ากำลังเป็นสาวเนาะ
แม่นสาวใหญ่
อันนี้น้องพลอยอันนี้นะเพิ่นก็เฮ็ดช่องเพิ่นอยู่แต่เพิ่นบ่เคยมาถ่าย
แม่น
ขึ้นบ่เคยไทยน้อง
เจ้าจักเทื่อ
ครั้งแรกที่มาถ่ายเพราะน้องพลอยบ่เคยมาจักเทื่อแต่เห็นอยู่แต่ว่าบ่เคยมาถ่าย
อันมาเนาะ เลย
นี่ได้โอกาสก็เลยมาถ่ายเพิ่นมาถ่ายทำ
เลย บ่
นั่นแหละขึ้นจังงงว่าไผนะขึ้นว่าเนาะ
<laughs> งงเลยเนาะไม่เคยเห็น
ทำความรู้จักกันไว้ซะบัดนี้
อืม
จะได้ฮู้ไปบัดลังจะได้จื้อน้องพลอยเนาะ
เด้อ
บดังบดังกับพุ่นแหละเพื่อนใต้พุ่นแหละ
บ่
อยู่บนมาพี่อีก
เงินอยู่ใต้เนาะ
อืมเพื่อนอยู่ใต้พุ่น
ก็มาดิ่นคือเก่าหั่นแหละให้ว่าพุ่นกับพี่พี่กับน้องว่า
มากับจักยามไร จักยามไรที่มาอีก
เนี่ยไปยังมาแล้ว
ถ้าขึ้นมือ
อืม
โอ้ยมาก็เห็นเราแล้วเฮือนเราก็ใกล้ๆเฮือนสาวอยู่เฮือนเราก็
เพื่อติดกัน
อืมเพื่อนใกล้กันบ่
กะจื้อ กะจื้อเฮือนข่อยบ่เฮือนนี่เฮือนสาวาสนาเนี่ยจื้ออยู่บ่
วาสนาใช่
ศาสนาเฮือนเจ้าว่าเฮือนอยู่นี่แหล้วอยู่
อืม
เข้มทางหั่นนี่
ก็ขึ้นได้ใบนี่บ่
แมน
อืม
เราซื้อสวัสดนี่นะ
เป็นจักอยู่ได้เนาะ
สวัสดีบ่
แมน
อืม
เลยจับกล้องให้น้องพลอย Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ก็เลยอัน
เพราะว่าน้องมะนาวเพิ่นว่าอยากยืนเฮียงกับน้องพลอยเพิ่นน่ะ
ขึ้นอยากยืนขึ้นมาขึ้นกระท่วงมางามขึ้นมาเนาะ
แต่ว่าเพิ่นสูงกว่าเนาะใช้เปรียบบ่
เราก็สูงกว่าแล้วอีก
เลย เราก็เกิดก่อนว่าเนาะ
เกิดก่อน
เกิดก่อนกระสู่ก้อนเนี่ยเนาะ
ตัวเราก็สูงว่า
เลย
อืมแต่อยากใหญ่กว่าเดียวว่าซะ
<laughs>
เรากินได้เลย
กินได้ใช่ได้ใหญ่ไว้เนาะ
โดย
สมกับอายุต่างกันหั่นล่ะเนาะ
โดย
โดยโดย ถ้าว่ามีหมู่รุ่นแบบซี่นั่นก็สิบ่เงียบบ่เหงาแล้วเนาะ
บ่เอาแล้ว
เอ
พอได้หมูหยอกเนาะ
อ
อืม
โดยอันนี้ก็พอดีว่าทางสาวไร่ก็บ่ได้ถ่ายเพิ่นมื้อนี้ก็ได้เปิด
แม่น
ให้ทางสาวะกับน้องพลอยเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวเป็นไทยแล้วเชียว
โดย
โดยคือทางเอื้อยถ่ายแล้วเนาะ
จะไทยเลย
ก็เล่น
แม่น
ที่เอื้อยมาแล้วมื้อนี้ก็สิมาเอาน้องมะนาวมื้อส่งอยู่เฮือนใต้พุ่นแหละ
แม่น
โดย
จักหน่อยเพิ่นสิว่าโอ้ยสาวไร่เว้าสัญญาบ่เป็นสัญญาหั่นนะ
เนี่ยแบบบ่มาฮับเนาะให้ขึ้นย่างเมื่อไปสิเนาะ
โดย
บอกว่าสิมาหับแล้วบ่มาหับเนาะ
แม่น
อืม
คำย่างเมื่อนี่กับเมื่อถืออยู่บ่นี่เนาะ
แม่น
ถึงอยุ่มันหักเมื่อยแล้วใจ
เมื่อยเพื่ออยู่ฮอดเนาะฮอดจำเนาะ
อืมแม่น
อืม
เป็นว่าหายางแต่ก่อนนะ
อันสิเอาน้ำมาผากได้เด็กกินเป็นอยู่บ่น้ำนี่นะ
อืม เป็น
อ๋อ
คะแนนมีได้กว่า
<laughs> มันน้อยโพดเนาะนี่เนาะอ่ะสวัสดีเอามาผากน้องมะนาวเนาะ
ใจได้เด้อ
โดย
คะแนนมีหลายเนาะ
แค่นี้
น้ำยังเพิ่นมาผ่าน
น้ำยังนะ
น้ำส้ม
แล้ว
แล้วก็ยังอีกบ่นี่
น้ำส้มกับขนม
มันยังอีกบ่นี่
ขนม
เออชิมอยู่แซ่บอยู่ว่าบ่เคยกินเลย
แซ่บบ่หวานบ่
ว่าแต่เคยกินแต่ว่าเพิ่นอันเอายานอนรับที่หันมาจัก
เคยกินอยู่จะใช้ร้าน
ฮะ
อ๋อ
ได้ร้าน
ไม่ให้ลาน
แพงหลานขึ้นปะ
โอ้ ดีนะสะดีดีดี
ขึ้นกาแพงหลานกลัวตัวเองเนาะ
เลย
เมื่อให้หลานบ่กินเองขึ้นปะ
เออ งามเลยเห็นเนาะว่าดื่มเบิ่งหน้าเพิ่นจะเพิ่นท่วงเพิ่นก็อยากเบิ่งเพิ่นเพราะว่าเพิ่นแต่งหน้าแต่งตามีคนมาเจ้าขายครีมขายแป้งว่าซั่น
ขึ้น แขครีมเห็นว่าเนาะขึ้นกาทาครีมเขียนขึ้นกับขาวขาวขางนั่งเนาะ
เออ
เขาฟังนี่ ฟังนี่บัวขาว
ครึ่งหนึงว่าซั่นติ
เขาครึ่งหนึง
มาแล้วกับน้องมะนาวกับน้องพลอยนี่ขาวคือกันงดงามคือกัน
อืมเขา
เพราะว่า
ขาวก็แทบกันแทบกันด้วย
เพราะว่าต่างคนต่างเป็นผู้สาวเลย
เต้แต่ว่าน้องมะนาวเจ้าขาวกลัวนะ
แต่ว่าใส่แกนนี่ต่างกัน
น้องมะนาวขาวกลัวอีก
เลย
ขาวกลัวหานน้องมะนาวขาวกลัว
เอากลัวกลัว นี่จะขิงวัน
เอ้า
นี่ขิงวัน ขิงวัน
เนาะ
ขี่แมงวันขึ้นมา
เลย
ฝีมือจะคงแข็ง
ขึ้นเบิ่งนะขึ้นอ่อนซ้อนกันเนาะ
เลย
อืม
เอาแบบว่าผู้สาวกับผู้สาวมาเจอกันเนาะ
เจอกันกับอ่อนซ้อนกัน
ก็สิม่วนซื่นกันได้เนาะแม่นบ่
มีแต่แนวทักแนวทางมาแล้ว
แม่น
ตอนนั้นน้องพ่อยังบ่เด็บบ่ได้โค้งคำเด็บตอนนั้นมันงามกว่านี้ขึ้นยังสิสะอ่อนเนาะ
เออเลยเลย <laughs> แพงแพงคือน้องสาวอยู่บ่นี่นะ
อืมเก่ง
อยากได้เอาไปเป็นน้องอยู่บ่
อยู่เนาะเห็นได้อยู่
เออ
เห็นแต่ถึกชะตาได้บ่เห็นนะ
ถูกใจถูกชะตาเลยบ่ อืมกอดนั่นไหมสะ เฮ้
ขึ้นเพลงเนาะขึ้นเห็นขึ้นกระท่วงขึ้นเพลง
ย
เพิ่นเห็นน้องพลอยเพิ่นกระท่วงเลยเนาะเอ้าผู้นี้คืองามแท้
เห็นไหม ถึกชะตาขึ้นเนาะ
อืม
โดยเป็นตาแพงแท้บัดติ
เพิ่นเห็นมาเพิ่นกระท่วงเลย
เออ อืมเขาว่าให้เป็นน้องนี่ก็แพงสุดใจเลยเลยเนาะ
แม่
โดยอืมทุกคนเลย
เพลงสุดใจขึ้นมาคำใดน้องเพน้องพลอยเป็นน้องเนาะเพราะว่าขึ้นเพลงคือน้องขึ้นมาเนาะ
โดย เออ โอ้ยคักได้ทุกคนเลยเนาะถ้าแบบเพิ่นมาอยู่กันนี่สิบ่เงียบบ่เหงาเลยเนาะ
บ่เงียบบ่เหงาดอกเพราะว่าผู้นั้นผู้นี้เนาะอีกอย่างก็คัน
เงียบเงา
เออ
คือน้องพลอยไปอยู่ก็ซอยเวียกหันนี้ได้เด้
แม่น
เออซอยบอกสอนเพิ่นเฮ็ดให้ได้นี่เนาะ
แม่น
เออดีได้หลาย
มื้อหน้าตัวลงดินนะมันเด้อคือใต้เด้อ
พอดีได้
อ่าเห็นว่าน้องพลอยชื่อไว้เด้อขึ้นสั่งเมื่อเด่นเห็นว่า
โดยเพิ่นสั่งไว้ได้คือคันนั้นก็สิได้ลงไปหลินน้ำเพิ่นอยู่ดอกเนาะเพราะเพิ่นบอกว่าอย่าลืมลงไปหลินน้ำ
อืม
อยู่ใต้อยู่เฮือนขึ้นเนาะ
โดยเจ้ายังบ่เคยไปบ่
บ่เคยไปจ้าเกือ
อ่าพอดี
อันที่ว่ามา
เฮือนบ่ง
แล้วซะ
หาหรือว่ามาถ่ายนี่ก็เป็นครั้งแรกอีก
ใต้ทั้งเฮือนอัน นั่นผู้
เออ
อืม
เฮือนตะพาย
แต่ว่าเห็นอยู่ที่ว่าเพิ่นถ่ายเห็นอยู่แต่ว่าบ่
เฮือนตะพายบ่เฮือนน่ะบ่
จักบ่
เคยไป
กะสิถามลงไปว่าเฮือนน้องบางหน้าบางใดเนาะ
อืม
อืม
กะเขาก็บอกกะสินำไปเลย
ใต้อยู่ใต้เลย มีปลากล้วยลาย
อืม
เออเฮือนนะ
อืม
ถ้าไปก็ต้อนรับอยู่บ่ไปนะ
ตอนหับอยู่
อืม
หาน้ำหาในให้กินได้เนาะตู้เย็นก็มีแล้วบัดนี้
มีน้ำเย็นให้กินนะไม่ได้เนาะไปเนาะ
<laughs>
แม่น
เลย
ไปกินข้าวบ้านน้องบางนาวน้องบางนาวก็ใส่กินอยู่บ่
ให้กิน
อ่ากันก็ให้กินกันใจดีเนาะว่าหยอกกันใจกินกันว่า
เอาหยอกซื้อ
ว่าหยอกน้องมะนาวซื้อ
อ่าเพิ่นบ่กินหรอก
ต้องหอมไหมเนี่ย
หอมบ่
อืม
แม่นจักตัวให้หมูลมแคนโตบ่จักอะ
ต้องหอมอีกเลย
หอมมึงก็หาน้องพลอยหอมบ่
หอมค่ะ
ก็ได้โอ้ยเบิดพื้น
โอ้ย
หอมมะลิหอมมะลิ
ซั่นนี่ เออตัวไอ้หมูลมหอมหอมแคนตัวเอง
หอม
หอมได้อันเป็นจะใช้น่ะ
จักหน่อยกะสิ จักหน่อยกะสิตัวไอ้หมูเหาะแก้มนะจักหน่อย เดี๋ยวแก้มเขาทาครีมหอมได้นี่บ่ได้ดมอยู่หาบ่ได้นี่
อืม
เห็นบ่ เคยอยู่บ่ใช่ไหมบ่เคยเออดีดีดี หาบ่หยอกเด้อเอ้ยบ่หยอกโตกับน้องพลอย
ไปค่ะสั้นก็จะได้กลับบ้าน
ไป
กลับเลย
กลับแล้ว
อย่ากลับเลย
เพิ่นถ่ายแล้วหรือบ่ทางนั้นน่ะ
แล้วแล้ว
ถ่ายแล้วเลย
แล้วแล้ว
เอ
อ๋อ
อ
เพราะว่านี่ก็ค่ำแล้วเนาะ
อืมครับ
โดย เพราะว่าอันฮอดเวลาสิมาส่งน้องเพิ่นน่ะน้องเพิ่นก็มาอยู่นี่แต่เช้าแล้วเนาะ
โดย เพิ่นอยากเมื่อนะเพิ่นว่าเนาะ
อืม โดย
หลานน้อยนะมีจักคนหลานนะ
หลานใช่นี่อีหม่อนได้น้องนี่
อ๋อ อ๋อ
ลูกกัน
ลูก
น้องพ่อแม่เขา
อ่า
อ๋อ
หลานน้องว่ามีเนาะลูกว่ามี
อันพี่น้องแบบไรพี่น้องอ้ายบ่เอามาพี่ขึ้นว่า
ไอ้ใช่มาพี่เด้อ
เอาไปแล้วเพิ่น
ไปไปไปน้ำขึ้นเนาะเพิ่นสิไปเอาหน้าแม่น้องขึ้นว่า
เอาบัดนี้ไปจับบ่หรือว่าได้ได
เนี่ย
เคยมาน้องพ่อย
อืมน้อง
เคยเขาก็เคยเห็นหน้าเพิ่นงามจ้ะ
อืมเคยเห็นหน้างามขึ้นว่าขึ้นยังอ่อนซ้อนน้องพ่ออยู่เนาะ
เคยเห็นกันเทื่อเนาะ
เคยเห็นขึ้นว่าไพ่หน้าขึ้นว่า ว่า สาวาสนากับน้องพลอยบ่เคยมาหาขึ้นจักเทื่อเด้
อืม
ขึ้นว่าขึ้นห่วงน้องกลัวขึ้นว่าเนาะ
แพงน้องเนาะ
แพงน้องขึ้นว่า แพงอยู่บ่น้องแพงอยู่บ่
เคยเห็นแล้วเนาะ
แพงอยู่นะขึ้นว่า น้ำเย็นอยู่บ่น้ำนะ
บ่
มันเย็นน้ำมาทันนะน้ำ
<laughs>
อากาศก็ร้อนร้อนเนาะ
มาเมื่ออากาศร้อนก็เย็นน้ำมาทันมื้อนี้นะ
กินน้ำมันนั่นเย็นประทานใช่ประทานเนาะ
ใช่น้ำมาทันเย็นน้ำมาทัน ก็แต่เช้าอะ
อืมบางครั้งไปยิ้มไปเดี๋ยวเนาะยังบ่เมื่อยอยู่
<laughs>
เลยว่านะหัวเฉยอยู่
มาลิ่นเนาะ
ว่าเรื่องนี้ว่าเรื่องได้ลูกได้เต้าเขา
อืม
คือพวกเรา
อืม
มื้อนี้ก็มากันก็มากับสาวไร่นำเนาะเพราะว่าเพิ่นก็สิเมื่อส่งเนาะ
แม่น ก็สิเมื่อส่งอันน้องมะนาวอยู่เฮือนเนาะ
แม่น
ถ้ามีโอกาสหน้าน้องพลอยกับสาวาสนาจะไปเด่นน้ำเด้อ
โดย
ต้อนรับพร้อมเด้อ ต้อนรับบ่
ต้อนรับ
<laughs> ต้อนรับเกินมาเนาะ
มันจะพูดกับปาก
สิถามไปได้ว่าเฮือนน้องมะนาวอยู่หม่องใดสินำไปได้เด้อ
ไต่อยู่แล้วไต่
แม่นเพราะว่าบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ
บ่เคยไปเนาะสินำไปเด่นน้ำน้องมะนาวแต่
ตั้งแต่ตอนเฮือน ตั้งแต่เฮือนไต่อยู่แหละ
อ๋อ
ไปเฮือนเขาไม่เพียงอีพังแหละ
บ่ใกล้บ่ขึ้นเสาก้านบ่ใกล้บ่ขึ้นไป
อ๋อ
โอ้
เกินขึ้นเสาก้าน
บ่ใกล้
<laughs> เออ
ไปขึ้นเสาก้าน
โดย
มันจะใกล้เนาะจะสิซ่าบ่ทำได
ใช้น้องมะนาวสิเมื่อได้บัดนี้นะ
สิเมื่อแล้ว
โอ้ยบ่ใจเพิ่น
ปะเมื่อปะสาวาสนาก็สิได้ลาน้องมะนาวเนาะสบายดี
จั่งซั้นก็ โดยสบาย
โอ้ยสาวาสนาก็ได้โอ้ได้ลมกับน้องมะนาวเป็นที่เรียบร้อยเนาะหลังจากสาวาสนาจอดรถได้ก็เห็นขึ้นยืนอยู่เนาะเห็นขึ้นยืนอยู่ขึ้นก็บอกว่าไผน่ะสาวาสนาก็เลยถอนหมวกออกเนาะถอนหมวกออกขึ้นก็จื้อสาวาสนาอยู่แต่ว่าขึ้นหักบ่ฮู้ชื่อพ่อแม่พี่น้องเลยขึ้นก็เลยฮู้อยู่ว่าเฮือนสาวาสนาหมองใดขึ้นมาเนาะ ขึ้นก็ถือใจถืออกถือใจกับน้องพลอยเนาะสงสัยขึ้นสิสึกชะตากันหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยขึ้นก็กอดน้องพลอยเนาะ แล้วก็น้องมะนาวขึ้นก็มาเล่นเพื่อนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นกาสิเมื่อกับสาวไล่ให้สาวไล่เมื่อส่งเนาะแต่สาววาสนาก็เลยกับน้องพลอย Channel ก็คือสิบ่ได้เมื่อส่งเพิ่นหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้สาวไล่เมื่อส่งเนาะเพราะว่า อันแบบ ขึ้นกะอยากเมื่อหนึ่งเขาหนึ่งน้ำมาแหละน้องมะนาวกันเนาะขึ้นกะ อันนั้นนี่น้องมะนาวกันเนาะ อาการของน้องมะนาวก็ดีขึ้นหลายเนาะสาวาสนาว่าลมโอ้ลมกับเพิ่นก็ฮู้เรื่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาน้ำให้เพิ่นกินก็ว่ากินเป็นบ่กินเป็นคะแนนมีหลายเนาะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็บ่กินอีกเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นแพงน้องเพิ่นอีกเพิ่นก็ไปให้น้องเพิ่นอีกต่อหนึงเนาะ น้องมะนาวเฮานี่เนาะ สาวาสนาก็ขอบุญขอบคุณ FC สาวาสนาเนาะหลายๆเพื่อสุขุสุขคนเนาะที่ติดตามรับชมช่องสาวาสนามาโดยตลอดขอบุญขอบคุณหลายๆที่ติดอันที่บ่ข้ามโฆษณาพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสาวาสก็สิได้ขอตัวลำลากลับบ้านสักก่อนเนาะวันนี้เนาะสาวาสนาว่าผิดพลาดการใดขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องเนาะก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี